เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย 30 กันยายน พุทธศักราช 2564 <coughs> ไอกระดอกกระแดกภาคบ่าย ช่างแดงกำลังปั้นหน้าวาโยอยู่ ตอนนี้เรียกว่าปั้นดัง ใครอยากดังก็ปั้นตรงนี้ ภาษาอีสานเรียกว่าดังหรือว่าจมูกนะ หลายคนก็เอาปูนมาแปะตรงนี้อยากดังอยากดังผมว่า ไอ้ที่ไม่ต้องปั้นนะมีเยอะ ตัวอุบาทนี่ก็ไม่ต้องปั้นเกิดกับตัวเราทุกคน อันนี้เป็นงานศิลปะของช่างแดง แล้วพวกเราก็ขึ้นโครงไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะ เมื่อคืนนี้ขึ้นโครงไว้ ปะปูนไว้จนถึง5 ทุ่ม 6 ทุ่ม วันนี้ช่างแดงก็มาต่อ วันนี้ขออภัยกับสัญญาณด้วยนะ ไฟฟ้าดับทั้งวัน ทำให้คลื่นสัญญาณ ไม่ว่ากับการเป็นการส่งวิทยุ ไม่ว่าจะเป็นการใช้โทรศัพท์ หรือตอนนี้นะขณะนี้นะก็สัญญาณไม่ดี ถ้าพูดไปแล้วมันหายไป ก็ขออภัยด้วยเพราะว่าเสาสัญญาณเสาโทรศัพท์ของทรูเราก็ไม่มีไฟไปหล่อเลี้ยงเหมือนกัน และหน้างานเป็นแบบนี้นะ กำลังทำงานศิลปะ ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ช่างแดงปั้นคนส่งปูนขึ้นไปก็คือแม่ชี ราตินทรา ฝั่งโน้นวิศวกรเอกรินเบิร์ตแล้วก็อารามเจริญสุข แล้วก็ทาง ครูบาโตก็คู่กับติ๊กนะ ประดิษฐ์เอี่ยมป้อคู่กับครูบาโตนะ ส่วนทางนี้นะงอยงอยตีนั่งร้านกันอยู่นี่พวกพระนะ พระเจ้าพระสงฆ์ พระเจ้าพระสงฆ์เป็นพวกนี้นะ พวกครูบาทั้งหลายพวกพระเจ้าพระสงฆ์นะ ครูบาโตนำทีมนะ หลวงพ่อชุ่มบุญ ครูบาเจือ ครูบาอากาโชโตนะ อันนี้กำลังทำนั่งร้านเพื่อจะไปลุยจุดนี้ นั่งร้านก็ทุกขเวทนาไม้ยูคาก็ไปตัดไม่ได้นะ เพราะว่าในป่าก็มีแต่ทางน้ำ ทางลื่นถลากถลาย ก็เลยใช้ยูคาเท่าที่มีอยู่นี่เสียก่อนนะ เราทำงานกันจุดนี้นะ ส่วนด้านบนฝั่งโน้นก็เห็นแม่สานิศักดาโคสีตา ของหลายคนอยู่ฝั่งโน้นพวกบุญถึงชาอ้อน คงมีหลายคนอยู่กระมังฝั่งโน้น มี หลายๆคน ที่อยู่ฝั่งโน้น เดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวจะได้เห็นกัน ที่อยู่ฝั่งโน้นก็เป็นการมัดลวดตาข่ายอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เห็นรถเสิร์ชมาแล้วเสิร์ชช้างไทยน่าจะมากมลชนกมิตรสูงเนิน บางอ่อนสุขประเสริฐนี่มา หาลูกศิษย์ลูกหา ส่วนบางพวกก็ไปทำงานอีกงานอันอย่างหนึ่ง แต่ตรงนี้ฝั่งนี้ก็เป็นพวกพระ พระเจ้าพระสงฆ์นะ ส่วนช่างแดงกำลังปั้นดัง ผู้ใดจากดังมันทั้งพีเดอร์เนี่ยดังนี่ ภาษาอีสานมันบอกว่าดัง ดังหมายถึงจมูกเด้นะ ดังนี่หมายถึงจมูก <laughs> อันนี้คือเทพวาโย ก็มีความหมายนะถึงทำ บ่มีความหมายบ่เฮ็ดได้ขี้คร้าน อันใดมีความหมายมีเหตุผลทั้งอรรถทั้งธรรมในจังปั้น แต่บ่มีความหมายบ่ปั้นแล้ว มีความหมายตัวจังสิสวดอยู่ในมหาสมัยสูตร อาโปจะ เดโวปฐวีจะวาโยเตโชตถาคโมนะ ถ้าไม่มีความหมายก็คงไม่สวดในมหาสมัยสูตรนะต้องมีความหมายสิ พระพุทธเจ้าจึงทรงแสดงเอาไว้ในมหาสมัยสูตร ก็เลยปั้นเป็นข้อเทียบเคียงเป็นธรรมะธรรมโม เป็นหลายอย่างหลายประการอันนี้ก็ ถ้าได้ขึ้นงานอย่างนี้แล้วก็น่าจะเอาจนเสร็จนั่นแหละนะช่างแดง บนโน้นเสิร์ชมานะเสิร์ชมาก็คงดูเรื่องไม้ไผ่ ไม้ไผ่เสร็จแล้วก็คงมาดูเรื่องท้องฟ้าร่วมกับช่างแดง หลายอย่างหลายประการก็ช่วยกันทำให้สำเร็จเถอะ อะไรอะไรก็ทำให้สำเร็จเถอะ เราเป็นงานศิลปะ พวกเราเป็นพวกศิลปะนะ ศิลปะเขาก็จะมีงานศิลปะ ดูพวกพระก็ศิลปะนะ พวกพระก็ สร้างงานศิลปะเหมือนกันนะสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพาน เอาอย่างเราอยู่ข้างๆยักษ์ตรงนี้นะหน้าบวชไปนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรก็ถ้าเป็นยักษ์นี่เนาะ นี่สิบ่พอใจยังบ่ยักษ์ก็ได้ เดี๋ยวเย็นๆเด้อยักษ์เด้อ กูบ่ากำลังเห็นงาน ตรงนี้อากาโชโต อันนี้คนนะไม่ใช่ยักษ์ เป็นพระ อันนี้ก็พระนะไม่ใช่ยักษ์เด้อบ่เกี่ยวกัน อันนี้พวกยักษ์ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ฟังแต่ว่ากบาลกบาลกบาลสเปกเป็นยังไง ภาษาเขมรได้กบาลเขมรได้ กบาลโดยคุ้มครองไปว่าหัวนะ โลกบาลก็คุ้มครองโลกนะ ทำเป็นทำคุ้มครองโลกนะ หิริความละอายแก่ใจโอตปะความเกรงกลัวต่อบาป อันนี้เทพบาโย ปัญชนาหล่อเชียว บาโยนี่นะ ดูหน้าตาจะดีอยู่เด้นะ แล้วส่งเข้าประกวด หน้าตาดีนะ ดังเพิ่นก็งามอยู่ได้ดังเพิ่น บ่แมบคืออย่างพวกเฮานี่คือสิโด่งขึ้นมาจักหน่อยอยู่ผู้นั้นปั้นผู้นี้ปะ ผู้ใดก็อยากดังก็เอาปูนมาใส่ผู้ใดก็อยากดังเอาปูนมาใส่ <laughs> ดังที่เลยแมบก็เลยโด่งขึ้นมาจักหน่อยนะอันนี้ก็ช่างแดงทำแล้ว เนี่ยดังดังแปลว่าจมูกเด้ พระอีสานวันละคำวันนี้ดังแปลว่าจมูกนะ อันนี้ก็เป็นงานที่เราทำกันนะ ฝั่งโน้นเอกรินก็กับเบิร์ดก็กำลังลุยอยู่กับ อารามก็ยากเหมือนกันนะกว่าจะได้แต่ละช่องนี่อีพ่ออีแม่เอ้ยง่ายยากไม่ง่ายๆเลย พวกพระก็มาลุยฝั่งนี้โอ้นี่ปะปูนไปแล้วเหมือนกันนี่ปะปูนไปแล้ว ปะปูนไปแล้วเหมือนกันนะ เดี๋ยวขึ้นไปดูซะหน่อยนะ ขอบคุณคุณโยมสมานธรรม นำของมาถวายซื้อมาเป็นหมื่นๆเลยวันนี้นะ อนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งและขอบคุณหลายๆท่าน หินกรวดรถละ 8,000 บาทหรือบริจาคตามอัธยาศัยที่บัญชีพระอาจารย์สุรานวัดป่าบ้านตาด เอาไปโรยรอบเมรุเอาไปโรยทางเดินไปโรยที่ใส่บาตรวัดป่าบ้านตาดได้บุญกับพระอาจารย์สุรานวัดพัสโรวัดป่าบ้านตาด ทำบุญกับวัดพระแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ได้บุญหลายหลายตัวนะ ได้เดินไปถ้าสัญญาณหายไป ก็แสดงว่าไม่มีสัญญาณ ตรงนี้นะทางเดิน วันนี้อากาศดูอบอ้าวอบอ้าว เหมือนกันในวันนี้นะ เอาละเราจะเดินขึ้นไปที่มหาวิหาร พุทธปรินิพพาน ไปดูด้านบนที่มีใครอย่างไรบ้าง เอายันนี้ไปรักษาพี่น้อง ที่น้ำท่วมให้ปลอดภัยกันหน่อย หลายท่านประสบอุทกภัย ขอเป็นกำลังใจอย่างสุดซึ้งหลายคน ได้รับความเสียหายและได้รับความทุกข์จากน้ำท่วม แรงน้ำใจจากพี่น้องชาวไทยก็ไปช่วยกัน ในหลายที่หลายทางนะ เราวันนี้ดูเหมือนว่าฝนจะตกนะในวันนี้ เพราะว่ามัน อบอ้าวผิดปกติในวันนี้นะ เราขึ้นมาด้านบนบนแล้วนะ ทางด้านบนแล้วก็ วันนี้ลมน้อยไปสักนิดหนึ่ง ด้านนี้ชาอ้อนนะ อันนี้ก็จะปั่นปูนกัน กับกมลชนกนะ ปั่นปูนกันแล้วเสิร์ชอยู่ไหนล่ะกมลชนก
ไปลากรถให้กับทนายเปาค่ะพระอาจารย์เสีย
อ้าว เหลือเอาแล้วรถอะไรไปลากอ่ะ
เอารถของพี่เสิร์ชนะ
อ๋อสาธุอ่ะ รถเสียเนาะ
ตั้งค้างไว้ค่ะพระอาจารย์
รถเสียรถเสีย ถ้าภาษาไทยรถเสียคือรถมันสตาร์ทไม่ติดนะ ถ้าภาษาอีสานรถเสียรถเสียนี่คือหาไม่เจอ <laughs> เสียนี่คือหาไม่เจอเด้ภาษาอีสานโอ้ยเสียแล้วเสียแล้วนะ เสียเสียเสียนี่หาว่าพอดิ มันหายไปแล้วเห็นไหม พลิกแป๊บหนึ่งเท่านั้น ฝั่งนี้มีบางออนสุประเสริฐแม่สานิศักดาและมีใครบ้างล่ะบางออน ดูสินะ ดูเหลือใครบ้างอ๋อก็มีแค่นี้เอง 3-4 คน มาช่วยกันอยู่ตรงนี้ อ๋อทำได้เลยตรงนี้มันอยู่ใต้ชายคาอยู่แล้วทำได้เลย ฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ พอได้อยู่พอได้อยู่ทำไปเลย ทำไปนะ คนมาเที่ยวทางล่างๆนู้น เขาก็จะมาถ่ายรูปกันอะไรกันน้ำตกเรายังไม่เปิด ที่สาเหตุยังไม่เปิดเพราะว่าเราปิดไว้อยู่ เข้าใจกันใช่ไหม ทำไมถึงไม่เปิดน้ำตกทำไมน้ำตกยังไม่ไหลปิดไว้อยู่นะ ฝั่งด้านนี้ก็มาดูโอ้นี่ทางโกสิตาเขามัดมาตรงนี้นะ บนก็มัดได้ด้านล่างเดี๋ยวรอพ่นสักนิดหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะ ด้านล่างเสียงเครื่องปั่นไฟก็ดังฮือๆข้างล่างนั้นเบิร์ด วิศวกรเอกรินอยู่ด้านล่างนู้นกับอาราม กำลังเอาเชือกผูกเหล็กดึงขึ้นมา ช่วยกัน ภาษาอีสานว่าซอยแน่ซอยแน่ ซอยแน่ก็หมายความว่าซอยยกแน่ ซอยแน่ คำพูดอีสานนี่พลิกได้หลายอย่างเด้ พลิกได้หลายอย่างพลิกได้หลายประการนะ โอ้งานของเราก็เยอะขึ้นมาดีขึ้นมา อันนี้เป็นหน้างาน หน้างานสำราญใจ หน้างานเบิกบานใจ รถเคอรี่มาส่งของอะไรอีกแล้ว น่าจะมีอะไรดีๆแล้วมั้ง <laughs> เคอรี่เขาบอกไปได้ทุกที่นะ แต่ฝั่งของพวกนี้ก็ต้องระวังกันหน่อยเด้อ ตั๋วกันไว้แท้ๆดิ อาจจะไม่ตรงตามปก <laughs> ไม่ตรงตามที่สั่งก็ได้นะ แต่บางอย่างมันไปซื้อไม่ได้ก็ลองสั่งดูนะ พระอาจารย์ก็สั่งเหมือนกันนะ เห็นก็สั่งก็สั่งเหมือนกันดินะเดี๋ยวตกเทรนนะ สั่งไอ้ที่แปะหลังคาว่าไม่รั่วจริงหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวไปพิสูจน์กันนะให้ช่างติ๊กไปขึ้นปิดหลังคา กุฏิพระอาจารย์ช่างติ๊กเคยไปทำหายมาเป็น พักหนึ่งแล้วแต่วันก่อนฝนตกแรงหยดมาอีกแล้ว หยดมาอีกแล้วเห็นเขาโฆษณาขายว่ามี แผ่นพลาสติกแปะหลังคานี่อยู่กึบเลยนะ เขาบอกว่าอยู่เป็นชาติเลยนะ โคตรพ่อโคตรแม่งอยู่เดินคักแทบมาสนุก มันแมนมาเลยอยู่เป็นชาติเลยเขาบอกว่าอยู่นานทน ว้ายบ่เหลือแล้วซื้อรถละ โดดใส่ป๊าบรถแล้วซื้อนะ มาลองเอาไปแปะหลังคาเดี๋ยวให้ช่างติ๊กขึ้นไปแปะให้ดูนะ อันนี้หน้างานของพวกเรายังทำงานทำกันได้ต่อไปได้ฝั่งนี้ไม่เป็นไรเด้อ จะปะปูนกันก็ได้ฝั่งนี้นะปะได้เถอะนะ ก็ safety กันหน่อยเด้อมันสูง safety กันหน่อยมันสูงนะ วันนี้อากาศเป็นแบบนี้นะ ขมุกขมัวกันอยู่วันนี้มีบอกบุญไปบุญวัดป่าบ้านตาดพระอาจารย์สุรานุภัสโร ก็เหมือนพี่ชายเนาะนะเหมือนพี่ชายพระมหาธินาถ พระมหาธินาถก็ไม่ค่อยมีญาติมีพี่มีน้องอะไรมากมายนักเพื่อนฝูงก็น้อย นิสัยอาตมาไม่ค่อยดีเพื่อนฝูงก็เลยน้อย <laughs> พวกที่เพื่อนฝูงน้อยเนี่ยมันชอบเอาเปรียบผู้อื่นนะอาตมาอาจจะอยู่ในข่ายนั้นก็ได้นะ เอาเปรียบผู้อื่นเห็นแก่ตัวอะไรอย่างนี้นะเพื่อนก็จะน้อยลงน้อยลงอาตมาอาจจะอยู่ในข่ายนั้นนะเพื่อนไม่ค่อยมีมากนะ ฉะนั้นถ้าคนที่มีเพื่อนมากก็ เพื่อนนี่ไม่เอาเปรียบกันนะ อาตมาอาจจะเคยเอาเปรียบเพื่อนก็ได้นะเพื่อนน้อยไม่ค่อยมีเพื่อนมีฝูงมากเท่าไหร่นัก คนเห็นแก่ตัว คนเอาเปรียบเพื่อนเนี่ยเพื่อนจะน้อย อาตมาเพื่อนไม่มาก อาจจะมีคุณสมบัติเหล่านี้อยู่ในตัว ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะ นั่นแหละพูดให้ท่านทั้งหลายได้ฟังนะ พูดให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน วันนี้เราก็ทำงานกัน หลายอย่างหลายประการพระอาจารย์สุรานก็บอกบุญมาเมื่อเช้านี้ บอกว่าเอามีเพิ่มประมาณสัก5พ่วงก็10รถรถละ 8,000 ร่วมบุญกันเนาะก็หลายคนนะร่วมบุญมา 8,000 เนี่ยแบบเต็มเต็มเต็มคันรถนี่หลายคนเหมือนกัน โพสต์ขอบคุณในเฟซของวัดป่าผาสูงขอบคุณอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งและลูกศิษย์ลูกหาของเราก็คนละ100 200ก็เติมกันเข้าไปอีกรอบหนึ่ง เราไปรอบก่อนเนี่ยว่าเต็มที่แล้วภายในวัดมันที่นี่มันมาบริเวณนอกวัดแล้วก็ทางเข้ากุฏิ องค์ท่านพระอาจารย์สุดใจก็จะได้เพิ่มเติมเข้าไปเราทำบุญแค่ไหนก็แค่นั้นลองขวัญขวายกันดูตามสมควรนะ อันนี้หน้างานที่ทำงานกันคนก็มากันอยู่นะมองเห็นคนเดินอยู่นั่นแต่ในพระธาตุจอมผาน่าจะปิดเพราะว่าไฟไม่มี วันนี้ไฟฟ้าดับเขาเปลี่ยนสายไฟฟ้า ทางวัดเราขอร้องว่าไฟมันดับบ่อย เขาก็เลยมีนโยบายเปลี่ยนสายที่มันเป็นสายที่มันเป็นเปลือยๆให้เป็นสายที่มีฉนวนมีอะไรหุ้มๆนะ ก็ลองดูว่าจะดีขึ้นไหม ขอบคุณการไฟฟ้าสูงเนิน ขอบคุณเจ้าหน้าที่นะที่ ดำเนินการขอบคุณกัน แม้เป็นหน้าที่ของเขาเราก็ต้องขอบคุณเพราะเราก็ได้ใช้สิ่งนั้นด้วย อาลาเสิร์ตไปช่วยทนายเปาเห็นว่ารถสตาร์ทไม่ติดรถเสีย อันนี้ รถเสีย รถเสียภาษาไทยนี่คือมันก็ว่าเครื่องอาจจะสตาร์ทไม่ติดนะแต่รถเสียภาษาเรานี่คือหาไม่เจอเสียนะ ฉะนั้นเสือเสือเสียเสียเนี่ย มันหลายอย่างนะภาษานี่มัน ปรับกันได้หลายอย่างเหมือนกัน เอาล่ะมาดูตรงนี้ช่างแดงแล้วก็การปั้นตรงนี้โอ้เยี่ยมนะ คุณแม่ชี จินตามายากำลังปัดกวาดบริเวณลาน ขี้แพะขี้แกะขี้กวางขี้นกยูงหลายโพด มีสัตว์เยอะก็ต้องกวาดเยอะนะ ข้างล่างก็ช่างแดงทางด้านนี้ก็พวกช่างพระ ช่างพระพระก็เป็นช่างนวกรรมการสร้างใหม่ มีอะไรบ้างเนี่ยเราสร้างตรงนี้นะพวกพระเนี่ยอยู่บริเวณนี้ กำลังทำงานกันโอ้นี่ก็จะเชื่อมต่อแต่วันนี้ไม่มีไฟฟ้าให้เชื่อมต่อก็ขึ้นนั่งร้านกัน อันนี้คือหน้างานที่เราทำงานกัน กราบพระพุทธเจ้า น้อมพระธรรมพระสงฆ์เข้ามาสู่หัวใจของเรา และสรรสร้างสิ่งที่ดีงาม ผ้าห่มพระธาตุจอมผาตั้งแต่สงกรานต์ก็ยังอยู่แม้ฝนฟ้าจะแรงก็ไม่สามารถจะพัดไปได้ หลายอย่างหลายประการก็มีโต๊ะบูชาหน้าพระธาตุจอมผาที่มีผ้ามันเก่าอาจจะต้องเปลี่ยนตรงนั้น หลายอย่างหลายประการเพื่อให้ญาติโยมได้กราบสะดวกสะอาด มาวัดแล้วมันก็ต้องสะอาดระฆัง ค้อนตีระฆังไปไหนล่ะก็ได้ตีระฆังกัน แล้วก็ต้น แส้ม้า ต้นแส้ม้าตีนช้างเนอะโอ้โหสวยงามอยู่คู่กับ พระพุทธเจ้า ที่ตระหง่านอยู่หน้าพระธาตุจอมผา อันนี้ก็เป็นหลายอย่างหลายประการที่ผู้คนมาเห็นก็ดูเอาเองก็แล้วกันเป็นงานศิลปะด้วย เป็นงานธรรมชาติที่มียอดไม้ด้วยนะ ได้เปรียบนี่ไม่ใช่ของสิ่งก่อสร้างหรอกคือธรรมชาตินี่แหละสำคัญ ใครอยากมาดูปูนดูอิฐกันนักหนาก็คงไม่หรอก แต่ก็เห็นธรรมชาติก็คงชื่นใจ วันนี้อาจร้อนสักหน่อย อาจจะมีพายุเข้ามาอีกลูกหรือเปล่านะ ยามแล้งพายุมาเขาก็ไม่ว่าหรอกแต่ยามท่วมพายุมา เขาก็ว่าแหละนะ ก็ว่าก็บ่นเป็นธรรมดา เพราะไม่มีใครที่อยากจะน้ำท่วมเวลานี้ก็ท่วมไปเยอะพี่น้องจากลพบุรีเป็นอย่างไรบ้างเนาะ น้องยายโตลูกศิษย์พระมหาธินาถเป็นอย่างไร ฝากไปถึงลูกศิษย์พระมหาธินาถท่านใดที่น้ำท่วมบอกด่วนด้วย อยากจะรู้ว่าลูกศิษย์ลูกหาประสบ ภัยอุทกภัยกันมีกี่ครัวมีใครบ้าง ที่เป็นลูกศิษย์พระมหาธินาถนะ แล้วก็ขอบคุณนารินทร์สุทินรามตั้งให้พาหลวงปู่สุพัฒน์หรือหลวงปู่เมง จากสำนักสงฆ์โสรศาสโมไปย้ายใบสุทธิที่ศรีสะเกษท่าน80 ปีแล้ว พระมหาธินาถก็ดูแลท่านอยู่นะ ไม่ได้คุ้นกับท่านแต่ว่าไปเห็นแล้วก็อดที่จะ ไปดูแลท่านไม่ได้พระผู้เฒ่าผู้แก่80 ปีไม่มีใครดูแลเลยนะ ก็ให้ย้ายทะเบียนเข้ามาที่ผาเจ็ดปากช่อง ย้ายทะเบียนย้ายใบสุทธิเข้ามา และจะได้ทำอะไรๆให้ท่านได้มีเอกสารกับชีวิตของท่านเพราะท่านอยู่แต่ป่า ไม่เคยทำอะไรที่เกี่ยวกับ <coughs> เรื่องนั้นเรื่องนี้เลย อะไรหน้างานหน้าการของเราเชิดใจทนมานะเชิดใจทนมาสาธุกับเชิดใจทนสาธุกับท่านอนุโมทนากับทุกๆคนนี่คืออัปเดตการงาน ในวันนี้มากน้อยก็เป็นการเป็นงานมากน้อยในวันนี้ สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนขอบคุณทุกๆท่าน สาธุกับทุกคนขอบคุณหลายท่านทำบุญมากับทางวัดป่าผาสูงมาซื้อเหล็กตัวละ 1,870 บาท เพื่อจะทำกรอบหน้าต่างขอบคุณอนุโมทนาขอบคุณหลายท่านร่วมบุญไปทางโน้นวัดป่าบ้านตาด กับพระอาจารย์สุรันประภัสโรเหมือนพระพี่ชายเนาะ ท่านก็ตากแดดตากลมอยู่นั่นแหละเพื่อจะเอาหินกรวดนั้นโรยพื้น วัดป่าบ้านตาดจะได้ไม่ชื้นแฉะนะครูบาอาจารย์ท่านจะได้เดินได้สะดวก เป็นวัดที่มีการประพฤติปฏิบัติเป็นวัดที่เยี่ยมยอดมากวัดป่าบ้านตาด ได้ทำบุญที่นั่นเราก็ปลื้มใจกันเพราะเป็นวัดที่ดีจริงๆเป็นวัดปฏิบัติกรรมฐานของพระแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน พระอริยสงฆ์แห่งยุคเลยทีเดียวขอบคุณทุกท่านสาธุกับทุกคนนี่คืออัปเดตในวันนี้ขอเจริญพร